สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เนย Food นะคะ วันนี้ค่ะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำวุ้นกะทิแตงไทยค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาตินะคะหอมหวานมันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะแม่เนยก็จะใช้เป็นกะทินะคะอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยผงวุ้นอยู่ที่ สอง ช้อนชาครึ่ง แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ จากนั้นเราก็นำวุ้นของเรานะคะ มาตั้งไฟ ต้มให้ผงวุ้นนะคะ ละลายให้หมดค่ะ เราใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อผงวุ้นของเราละลายดีแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ หกสิบ กรัม ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว หกสิบ กรัม คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อส่วนผสมละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แตงไทยสุกค่ะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือว่าปริมาณตามชอบนะคะ เสร็จแล้วปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำวุ้นของเรานะคะ มาเทใส่พิมพ์ไว้ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยใช้เป็นพิมพ์ถ้วยจีบขนาดหนึ่งออนซ์ค่ะ เราก็จะตักเนื้อแตงไทยนะคะ ใส่ลงไปก่อน เสร็จแล้วเราก็เทน้ำกะทินะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เราก็ใส่ให้เต็มพิมพ์ของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักทิ้งไว้ค่ะประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะวุ้นของเราก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็แกะออกจากพิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่จานเสิร์ฟค่ะ หน้าตาวุ้นกะทิแตงไทยของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะ วุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำค่ะ วุ้นของเราก็จะไม่แข็งมากจนเกินไป และไม่อ่อนมากจนเกินไปค่ะ ทำกินเองง่ายๆนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นกะทิแตงไทยของแม่เนยค่ะ ทำกินเองก็ง่าย ทำขายก็ดีนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ